เล่าข่าวเช้านี้ มีข่าวดีมาเล่า เชียงใหม่ลำพูนพะเยา เชียงรายและแม่ฮ่องสอน ในยามเช้าเช้า ฟังข่าวรู้ทันก่อนแน่นอน ข่าวด่วนสดเหตุเด็ดร้อน ได้ฟังก่อนในเล่าข่าวเช้านี้
สุภฤกษ์เบิกล่าบรมนาถ มิ่งขวัญชาติปกเกล้าชาวสยาม น้อมมนัสอัญชุลีทั่วเขตคาม รุดเรืองรามร่มเย็นด้วยพระเมตตา ลุสิบสองสิงหามหาสมัย ประนดไหว้ร่มบุญอุ่นเกศา กราบพระบาทพระพันปีหลวงของปวงประชา น้อมวันทาขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ผู้บริหารและสมาชิก ชมรมผู้ประกอบการวิทยุกระจายเสียงเขตเก้าเชียงใหม่ ลำพูน พะเยา เชียงราย และแม่ฮ่องสอน
โตโยต้าเชียงใหม่เราให้บริการด้านการขายรถยนต์ใหม่ พร้อมทั้งศูนย์บริการมาตรฐาน ศูนย์ซ่อมตัวถังและสี แบบครบวงจรและได้มาตรฐาน พวกเราพร้อมที่จะมอบความประทับใจที่เหนือระดับทุกการให้บริการแก่ลูกค้าทุกๆท่าน ใกล้ที่ไหนไปที่นั่นโตโยต้าเชียงใหม่ทั้ง หก สาขา สำนักงานใหญ่มหิดล สาขาสี่แยกไฮเวย์สาขาสันป่าตอง
เอส แอล Music ครับ
สาขาจอมทอง สาขาฝาง
สำหรับรอบ final
และสาขาลำพูน
เขาบอกว่าเขาเต็มที่
โทร ศูนย์ ห้า สาม สอง ศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า
ไม่มีอะไรพูดผมจะไม่ร้องไห้ด้วย ผมบอกตรงนี้ครับ มือกลองผม จะขับมอเตอร์ไซค์
เชียงใหม่นิวส์ติดตามทุกความเคลื่อนไหวข่าวสดใหม่ทุกวันเชียงใหม่นิวส์เว็บข่าวอันดับหนึ่งในภาคเหนือ
กีตาร์ผม กำลังจะมีลูก
ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดับเบิลยูดอทเชียงใหม่นิวส์
มือคีย์บอร์ด
ดอท ซีโอดอทที H Facebook Line Twitter Instagram YouTube ได้ที่
อยากกลับ
แอท เชียงใหม่
สถานีเตือนภัย เตือนภัยนักช็อปออนไลน์ในช่วงโปรวันเลขเบิ้ลที่หลายคนรอคอย รู้ไหมว่าโปรแรงอาจมาพร้อมกับดักที่ทำให้คุณเสียเงินโดยไม่รู้ตัว ข้อแรกระวังลดราคาไม่จริง บางร้านแอบบวกราคาก่อนลดทำให้ราคาที่เห็นดูน่าซื้อ ทั้งที่จริงแล้วแพงเหมือนเดิม ข้อ สอง อย่าหลงโค้ดส่วนลด ควรอ่านเงื่อนไขให้ละเอียดก่อนใช้ เพราะอาจใช้ไม่ได้จริงในสินค้าที่คุณต้องการ ข้อ สาม ระวังลิงก์ปลอม โค้ดปลอมจาก เอส เอ็ม เอส หรือโซเชียล อย่าคลิกสุ่มสี่สุ่มห้า ตรวจสอบให้แน่ใจก่อนเสมอ ข้อ สี่ ราคาถูกใช่ว่าจะคุ้ม ถ้าของที่ได้ไม่ตรงปก ควรเช็ครีวิวร้าน หรือเลือกร้านที่ไว้ใจได้ก่อนโอนเงินทุกครั้ง และข้อสุดท้ายที่สำคัญมาก อย่าซื้อของผ่านเพจ Facebook ที่ไม่มีความน่าเชื่อถือ สถิติเรื่องร้องเรียนพุ่งสูงมากในช่วงนี้ อย่าปล่อยให้ของถูกมาทำให้เราหลงกล ช็อปอย่างมีสติ เช็คก่อนจ่าย เพื่อไม่ให้เสียใจภายหลังนะครับ สถานีเตือนภัยสนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สมาคมผู้ประกอบการวิทยุกระจายเสียงเขตเก้าเชียงใหม่ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ หน่วยงานประจำจังหวัดเชียงใหม่ สภาองค์กรของผู้บริโภค
ต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการเล่าข่าวเจ๊านี้ดำเนินรายการโดยเจี๊ยบพระพิไทยทวีลิกุล และจุ้งจาบวิทยามูลธานิต ผลิตรายการโดยชมรมผู้ประกอบการวิทยุกระจายเสียงเขตเก้า
สวัสดียามเช้าเจ้าคุณผู้ฟังที่เคารพทุกท่านรายงานตัวกับรายการเล่าข่าวเจ้านี้เนอร์นะเจ้ามาอยู่เป็นคู่เป็นเกมกันในวันนี้วันการ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมกันกับ โตโยต้าเชียงใหม่เว็บข่าวอันดับหนึ่งของภาคเหนือพร้อมกันกับผู้อำนวยการสถานีในการร่วมลิงก์สัญญาณกันในวันนี้นะเจ้าพิกัดพื้นที่เชียงใหม่ละปูนพะเยาเชียงรายและเกาะแม่ฮ่องสอนเนาะเช็คสัญญาณให้จงแล้วเรียบร้อยกับ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดศูนย์ มวลชนคนแม่ริมวันนี้มาพร้อมกันกับคำคมเนอร์ปะท่อบาดเลือดหะเลือดห้ามแล้วเจ้าประเดี๋ยวนี้ <laughs> บอกว่ายามมีบุญวาสนาคนก่อแห่ห้อมเข้ามาเปิ่งปะอาศัยใบบุญเส้นวาสนาเสาะหาไผ่ก็บ่มีเบนหน้าไปตังใดก็บ่มีไผ่หูไผ่หันเนี่ยนะเจ้ายามเท่ายามแก่ก็บ่มีไผ่พ่อไผ่กอยอ่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นสัจธรรมของชีวิตเจ้าคุณผู้ฟัง <laughs> แต่จงเจ้าว่าจะบ่เกิดขึ้นกับหมู่เฮาเขาอย่างแน่นอนนะคุณผู้ฟังเนาะอาจจะเกิดขึ้นตั้งอื่นตั้งไกลหรืออาจจะบ่เกิดขึ้นเลยนะเจ้าแต่ถ้ามันเกิดขึ้นบ่นะเจ้าจุงเชื่อว่านะเจ้าเฮาจะมีความสุขในแต่ละช่วงวัยม่วนงานสันเล้ากันไปตั้งเก่าจากการติดตามเข้าฟังข่าวจงก่อนเลยค่ะแล้วกันขอบคุณนักๆเลยเจ้าตักไปตังวิทยุเชียงใหม่เมืองงามวิทยุสหกรณ์การเกษตรเชียงดาวเจ้าขอบคุณนักๆกันเลยเนอร์กู๊ดมอร์นิ่งยามเจ้ายามไงเจ้าจี้ตีตา พร้อมกันกับกาแฟหนึ่งถ้วยนะเจ้าขอบคุณเจ้าส่วนตั้งช่องทางออนไลน์ วันนี้พี่เชาเอื้องมาเช็คสัญญาณทั้งจงแล้วเรียบร้อยขอบพระคุณนักๆเจ้าทักทายไอ้ประสบโชคกันตัวเนอตัวตึงตังปุ้นนะเจ้าหมู่สองบ้านหลวงตี้จอมตองขอบคุณเจ้าและก็ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับบอกว่าจะอยู่หน้าพิกัดใดตัดใดนะเจ้า กำลังจะไปโรงเรียนกันนะเจ้ากำลังกินข้าวงายอยู่กันเนาะกำลังบ่ลุกจากที่นอนตะจุงซุนผ้าห่มอยู่ก็ว่ากันไปนะเจ้าหลากหลายท่านไปให้ไปสวนกันแล้วเรียบร้อยช่วงนี้ลำไยเนาะนักหนาป่าป้านกันของแต่ขอบคุณนักๆกันเลยนะเจ้าอ้าวสำหรับลูกหลานตานเต้าจะไปโรงห้ามโรงเรียนกินข้าวลำๆกินน้ำนักๆนะจ๊ะแล้วก็วันนี้ตั้งใจเฮียนของได้ความรู้ปิกบ้านปิกจองแล้วก็เล่าฮือป่อฮือแม่ฟังตัวเนอร์นะจ๊ะขอบคุณนักๆที่ส่งกำลังใจซึ่งกันและกันนะเจ้าป่ะสภาพอากาศเป็นอย่างไรจ้าโป๊โทษแต่ว่าว่าเป่งหมดจอดหลอดแล้ววันนี้ซ้ำหายจะเป่งนะเจ้าดอยเป็นดอยต้นไม้เป็นต้นไม้ฟ้าเป็นฟ้านะเจ้าโอ้ แดดแสแลแม่เป็นเจ้าเตอะนะเจ้าที่ไหนเป็นอย่างไรกันพ้องนะเจ้าเหมือนกับที่จะหันประเดี๋ยวนี้ก่อนเนาะขอบคุณเลยเจ้าข้อมูลจากส่วนกลางจากสภาพอากาศเปิ้นบอกว่าตั้งใต้ฝั่งตะวันตกนะเจ้าอาจจะมีฝน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะอันดามันอ่าวไทยคลื่นลมแห้งนะเจ้าส่วนตั้งเหนือยังดักวิดดักไวกันอยู่กะพยากรณ์อากาศยี่สิบสี่ชั่วโมงไปหน้าประเทศไทยตอนบนมีฝนฟ้าคะนองเป็นซัมตี้นะเจ้ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้อ่อนกำลังลงแล้วแต่ยังไปปะปาดทะเลอันดามันประเทศไทยแล้วก็อ่าวไทยยอมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันอ่าวไทยมีกำลังปานกลางเน้อเจ้าและก็ตั้งเหนือฝนร้อยละสามสิบของพื้นที่แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยาน่านแล้วก็ตากอุณหภูมิเฉลี่ยต่ำสุด สามถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสเฉลี่ยสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบหก องศาหมายความว่าฮ้อนเหนียวหนะเหนียวหนาบแม่เป็นเจ้า แต่ว่าแม่จุ้งจมว่าเฮ้อฮ้อนนะเจ้าเสื้อเปียกไปเป็นผืนเป็นผืนว่ะนะไปฟันกิ่ง บ่น้อยแน่คนว่าฟังเจ้าแล้วก็ไปเก็บบ่น้อยแน่มาให้ลูกกินนะนะกล่องคาโลโคคนแม่เป็นเจ้าเป็นนายเฮยอ้าวทีนี้เจาะเลิกที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ที เอ็ม ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะเจ้าวันนี้วันที่ห้ายาวจีบไปจนถึงวันที่สิบก็คือวันติดนะเจ้ามีฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้นหน่อยร้อยละสี่สิบถึงร้อยละหกสิบของพื้นที่ลมแห้งเป็นซัมตี้ตกหนักเป็นซัมตี้นะเจ้าในช่วงวันนี้วันพุธวันหือนะเจ้าลมตะวันตกเฉียงใต้ความไวลม สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงอุณหภูมิเฉลี่ยต่ำสุดเจ้ายี่สิบสองถึงยี่สิบแปดองศาเฉลี่ยสูงสุดยี่สิบเก้าถึงสามสิบเจ็ดองศาขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยานักๆกันเลยนะเจ้าอันนี้ก็เป็นเรื่องที่บอกกล่าวกันมาเรื่องราวของสภาพอากาศแต่ว่าพอข่าวโทรทัศน์โอ้ยละอ่อนไม่ยิงหายตัวออกไปจากโรงเรียนซึ่งเป็นลักษณะโรงเรียนประจำเนี่ยนะเจ้าแต่ล่าสุดปลอดภัยละเอายังแควนเจ้าหน้าที่เข้าไปกอดแล้วก็ปลอบอกปลอบใจละอ่อนไม่ยิงสามคนอายุ เจ็ดแปด ขวบบ่ได้คนว่าฟังเจ้าเป็นนักเรียนโรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่โดยชาวบ้านปาหันว่า หันละอ่อนบริเวณถนนในหมู่บ้านปาเหียวตำบลมะลิกาอำเภอแม่อายอยู่ห่างจากโรงเรียนประมาณสักห้ากิโลเนี่ยจากท่านก็ได้มา พักที่บ้านก่อนเจ้าหน้าที่ก็เลยเข้ากวดสอบนะเจ้าอัน คนใหญ่พลเมืองดีเปิ้นหันก็ว่าอีน้อยมานั่งพักผ่อนก่อนเออสามคนปลอดภัยตอนนี้เปิ้นอยู่ในระหว่างการสอบถามข้อมูลแล้วก็สาเหตุที่ออกมาจากโรงเรียนนะเจ้าซึ่งนายอำเภอเปิ้นบอกว่าได้หูข่าวว่าละอ่อนปลอดภัยก็ดีอกดีใจนะเจ้าส่วนรายละเอียดเนี่ยตรงเฮียนก็อยู่ในระหว่างการตรวจสอบแหมยกแหมรอบนึงละอ่อนนะเจ้าออกมาจากหอนอนของเฮียนซึ่งเป็นโรงเรียนกินนอนก็ต้องฟังเรียนประจำเนี่ยเนาะตังข้อมูลของเฮียนแจ้งว่าละออนตึงสามเกยออกของเฮียนมาแล้วเตือนหนึ่งแต่เป็นช่วงเวลาเมื่อวันทีนี้สายตรวจปลาตั๋วแล้วก็นำปลาละอ่อนปิกของเฮียนแล้วก็ละอ่อนน่ะออกมาแหมยกหนึ่งนะเจ้าทีนี้สอบถาม เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยบอกว่าในช่วงที่เกิดเหตุปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่ประตูต่างออกแต่บหันนะละออนตึงสามเนี่ยนะเจ้าทีนี้ตรวจสอบกล้องวงจรปิดกับบปาว่าละออนเตะออกจากโรงเรียนนะเจ้าและประตูตึงหมดมีประมาณห้าตี้แต่ก็ล็อกอย่างแน่นหนาสำหรับโรงเรียนนี้เปิดสอนตั้งแต่อนุบาลจนถึงม หกเลยนะเจ้าละออนก็อยู่ที่ประมาณแปดร้อยคนเนาะมีละออนตึงแบบไปปิ๊กคนผู้ฟังเจ้าแล้วก็ละออนที่พักอยู่ในโรงเรียนแล้วก็บางส่วนเนี่ยเป็นละออนกลุ่มชาติพันธุ์ส่วนสาเหตุที่ออกมาจากโรงเรียนเปิ้นจะตรวจสอบกันให้ยกแหมรอบนึงนะเจ้าทีนี้ เจ็ดแปด ขวบแล้วก็จากข้อมูลเชิงลึกคนผู้ฟังเจ้าที่จงไปเสาะหามาก็คือเปิ้นเคยอยู่โรงเรียนตั้งแต่อันอายุขวบสองขวบแล้วอ่ะเจ้าอยู่เนี่ยเปิ้นแทบจะกึดเติงหาบ้านนะกึดเติงหาบ้านก็อยากให้ปิกบ้านก็อยากได้ไกลเนาะเมื่อวันศุกร์แล้วอ่ะเจ้าจุ้งไป จัดกิจกรรมฮื้อละอ่อนอ่าที่ โรงเรียนชลประทานผาแตกนะคะที่หลวงเหนือดอยสะเก็ดนะเจ้ามีละอ่อนส่วนหนึ่งเปิ้นบอกว่าอันหนูอยากให้ไปหันเนาะป้าจุ้งจะจัดรายการเนี่ยอย่างใดอีวะและจุ้งก็บอกว่าถ้าใครไปนะเฮ้อโรงเรียนทำหนังสือแล้วก็โรงเรียนปามาแอลเนอร์ลักษณะทัศนศึกษาโอ้ละอ่อนดีใจกันนักหนาป่าปานเปิ้นบอกว่าบ่สามารถจะจะไปได้เพราะว่าหนูเป็นโรงเรียนประจำหนูอยู่ที่หอหอพักของโรงเรียนอ๋อเป็นแล้วก็เป็นกลุ่มชาติพันธุ์ตัวนะเจ้าอันนี้ก็เลยกึดใจได้ว่าอ๋อเปิ้นอยากให้ปิกบ้านปิกจองกานะเจ้ากึดตึงหาป้อหาแม่กาอย่างใดกาได้แล้วเนาะอ่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวแต่ถือว่าปะแล้วก็ปลอดภัยสบายใจกันไปนะเจ้านะ แฮมเนื่องเรื่องราวจากตังส่วนกลางเจ้าคุณผู้ฟังคณะรัฐมนตรีมีการเกียมอนุมัติเนาะจ่ายสตางค์เยียวยาเพิ่มบอกว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะเจ้าทหารที่เสียชีวิตนะเจ้ามูลค่าก็จัดหนักอยู่เหมือนกันเนาะผู้สื่อข่าวก็รายงานในการประชุม ในวันนี้เนี่ยห้าสิงหาคมรักษาราชการแต่นายกรัฐมนตรีนายภูมิธรรมเวชยชัยก็จะนำเรื่องเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหารืออู้จากันนะเจ้าการจ่ายสตางค์เยียวยาเพิ่มเติมเนาะเพื่อกันกับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ชายแดนถึงในส่วนของตึงทหารและก็ประชาชนโดยเป็นเงินจากกองทุนช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยสำนักนายกรัฐมนตรีและก็งบกลางนะเจ้านั่นก็คือกรณีเสียชีวิตหรือทุพพลภาพเนาะกองทุนก็จะให้ล้านงบกลางก็จะให้เจ็ดล้านทหารตำรวจรายละสิบล้านนะเจ้า แล้วก็จะมี การบาดเจ็บสาหัสเนาะบาดเจ็บสาหัสประชาชนเปิ้นจะให้รายละ แปดแสน นะเจ้ากองทุนจะเพิ่ม สองแสน งบกลางเพิ่ม หกแสน ทหารตำรวจแห่งรายละล้านนะเจ้าอันนี้ก็จะเป็น งบที่เปิ้นจัดสรรมาทีนี้การจัดสรรมาจะผ่านคณะรัฐมนตรีนักน้อยอย่างใดนะเจ้าคงต้องติดตามกันต่อไปเนาะคุณผู้ฟังเปิงปะที่เปิ้นจะได้คุณผู้ฟังเจ้าโอ้เป็นไผก็อยากให้ได้เนาะเอามากองตั้งหน้านี่อกโยกแล้วก็บอกว่าบ่มีลูกแหมอยู่ในครอบครัวแหมต่อไปแล้วเนอะบ่มีพ่อบ่มีแม่อยู่ในครอบครัวแหมต่อไปแล้วเนอะเออเป็นฮื้อจุงแรกจุงก็บ่ยอมแลกคุณผู้ฟังเจ้าเนาะเพราะฉะนั้นแล้วก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่เปิ้นเปิ้นควรจะได้แล้วละเจ้าเนาะแต่ก่อนอื่นก็คงจะต้องเออบ่อยากให้เหตุการณ์จะอีเกิดขึ้นบ่อยากให้มีภัยจากไปเนาะสำหรับในครอบครัวบอกว่าจะ คนฮักกาพ่อแม่ลูกกาคุณผู้ฟังเจ้าปู่ย่าตาอุ้ยกาหรือแม้แต่กระทั่งสัตว์สิ่งนะเจ้าการจากลาเป็นเรื่องที่ทรมานเนาะคุณผู้ฟังอ่ะ เจ็ดโมงแหมสี่สิบสามนาที มีเรื่องราวข่าวที่ชลประทานเปิ้นบอกว่าแม่ละนะเกียมปรับพนังน้ำปิงใต้ ประตูต้าวังตานกันแล้วเรียบร้อยนะเจ้านายชัยวัฒน์จันทมงคลเจ้านายช่างชลประทานอาวุโสสำนักงานชลประทานที่หนึ่งได้นำเจ้าหน้าที่เครื่องจักรเครื่องมือเข้าดำเนินการนะเจ้าปรับพื้นที่บริเวณพนังน้ำปิงใต้ประตูระบายน้ำท่าวังตานตำบลป่าแดดอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ตามโครงการปรับปรุงพนังป้องกันตลิ่งใต้น้ำฝั่งซ้ายพร้อมกันกับอาคารประกอบใต้ประตูระบายน้ำในลำน้ำปิงนะเจ้าซึ่งตะวันนี้เนี่ยเปิ้นได้เข้าดำเนินการเป็นวันแรกในการปรับพื้นที่ซึ่งก็จะมีการตรวจสอบแล้วก็วัดระยะนะเจ้าพื้นที่ตึงหมดแล้วก็เตรียมพร้อมเพื่อดำเนินการจะได้ไวๆเนาะซึ่งในช่างชลประทานอาวุโสเปิ้นบอกว่าตามข้อสั่งการของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เพื่อแก้ไขปัญหาพนังน้ำปิงใต้ประตูระบายน้ำท่าวังตาลซึ่งมันมีระดับต่ำในช่วงวิกฤตน้ำท่วมเนี่ยจะยิ่งให้น้ำเนี่ยไหลเข้าท่วมพื้นที่เกษตรกรแล้วก็บ้านเหือนพ่อแม่พี่น้องชลประทานเปิ้นก็เลยสำรวจออกแบบแล้วก็ตั้งงบประมาณในการดำเนินการโดยเฉพาะอย่างยิ่งแปงพนังกั้นน้ำเสริมจากพนังเดิมที่มีอยู่นะเจ้าแล้วก็แปงเพิ่มขึ้นเป็นระยะทางสามร้อยสามเมตรและก็สูงจากเดิมคือปกติสูงอยู่ที่เมตรสามเซนเพิ่มแหมเป็นสามเมตรก็ตึงหมดเปิดกำหนึ่งก็อ้ากับงาบก็คือสี่เมตรสามเซนก็เลยจะสูงเท่ากันกับกับแปลงป้องกันน้ำท่วมของโยธาธิการแล้วก็ผังเมืองจังหวัดเชียงใหม่กันเลยนะเจ้าอันนี้ก็จะมีการดำเนินการกันต่อไปเนาะคุณผู้ฟังก็ถือว่าเป็นการดีนะเจ้าเพราะว่าเราจะได้ปลอดภัยกันไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ต่ำใกล้ต่ำหิมนะเจ้าแม่แม่เนาะบริเวณน้ำ แล้วก็ปอไปถึงพื้นที่เกษตรกันตัวนะเจ้าอ้าวละ เอ่อสองเรื่องราวที่อาจจะบ่ม่วนบ่งันสักต่อใดเนาะคุณผู้ฟังเจ้าแต่ก็คือเอ่อเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนาะและเขาก็บ่อยากให้เกิดขึ้นสักต่อใดแต่ยังใดมานะแต่หนุ่มคนนี้คลั่งฮักฮักแต่ฮักว่าฮักแล้วก็จะต้องตัวติดกันไปจะอี้จนเจนจีบนะเจ้าก็กลายเป็นโศกนาฏกรรมคุณผู้ฟังผัวเก่าใจอาวุธปืนยิงแม่เมียตายป้อเมียบาดเจ็บอืมตา พิกัดจังหวัดน่านเจ้าเกิดเหตุสะเทือนขวัญกลางหมู่บ้านผาหมีตำบลนาไร่หลวงอำเภอสองแควเมื่อช่วงเมื่องายตะวันนี้ ก่อนเก้าโมงร้อยตำรวจเอกพงศกรสรัชนาพนักงานสอบสวนสภ.สองแควได้รับแจ้งว่ามีเหตุยิงกันตายแล้วก็บาดเจ็บสาหัสเจ้าซึ่งพิกัดหน้าบ้านหมู่ที่สิบเปิดเป็นร้านขายของชำหรือว่ากาดก้อมเนาะที่เกิดเหตุเนาะมีแม่หญิงอายุหกสิบสี่ปีเป็นอดีตแม่เมียนอนตายสภาพถูกยิงหน้าอกผลักซ้ายที่ตั้งหัวใจเลยนะเจ้ากระสุนก็คือเจาะขั้วหัวใจตายคำตี้เลย แฮมสองรายได้เจ็บก็คือ อดีตป้อเมีย อายุหกสิบห้าอันนี้ถูกยิงเข้าที่ปืนหาวนมผลักซ้ายอาการสาหัสก็โอเฉียดหัวใจเหมือนกันก็ได้ฟังเจ้าแฮมคนเป็นอดีตเมียนะเจ้าถูกเอ่อ พานตายปืนตบเข้าที่ใบหน้าแล้วก็คนร้ายพยายามยิงซ้ำแต่ว่าพลาดเป้าผู้ก่อเหตุอายุสี่สิบเอ็ดเป็นอดีตสามีอ้างว่าเมียเก่านอกใจไปมีสัมพันธ์กันกับอ้ายบ่าวของเปิ้นนะเจ้าที่ไปแยกการที่อิสราเอลอ้างว่าได้รับข้อมูลจากปี้ไปเออชาวบ้านก็เผยว่าคู่นี้ละเลิกกันมาสองปีแล้วนะมีลูกห้าคนละโดยบ้านที่เกิดเหตุก็ก็หาถูกศาลตัดสินให้เป็นของอดีตเมียแล้วก็เมื่อช่วงปลายเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาผู้ก่อเหตุก็ย้ายออกไปนะเจ้าหลังจากที่มีคดีฟ้องร้องยืดเยื้อและถึงกุกก็มีนัดขึ้นศาลกันช่วงบ่ายนะเจ้าของตะวันนี้เมื่องายมาก็เลยเปิ้นก็กวดสอบกล้องวงจรปิดนะเจ้าอ่า เจ้าของบ้านเดิมอดีตสามีบอกว่าจะเอากล้องวงจรปิดไปอ่าแต่ก็ถูกอดีตเมียบอกว่าบ่ฮื้อเอาไปนะแล้วก็บอกว่าอาจจะดำเนินคดีในข้อหาลักทรัพย์เนอะอ่ะผู้ก่อเหตุบอกปอใจก็ระวังเจ้าเปรียบปืนได้ก็ยอกเลยคุณผู้ฟังเออเอ้ยเจ้าข้าเจ้าคุณเตอะนะเจ้าแต่ก็เปิ้นก็รวบตัวกันไปได้แล้วเรียบร้อยนะ มันเป็นเรื่องที่ อยู่ในวังวนวัฏฏะสงสารแต่คุณผู้ฟังเจ้าของฮื้อกูอันปัญญางคลี่คลายกันไปได้ด้วยดีนะเจ้าใจกรรมใจเวรกันเหี่ยฮื้อเส้งเสียงตา ศพนักเดินเทรลกลางป่าดอยสุเทพเป็นหนุ่มชลบุรีเจ้าหายแซบไปหลังจากถูกแฟนบอกละ เจ้าหน้าที่ตำรวจพิสูจน์หลักฐานเจียงใหม่จะร่วมกันกับเจ้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรภูพิงคราชนิเวศเจ้าหน้าที่ศูนย์กู้ภัยอุทยานแห่งชาติที่หนึ่งจังหวัดเชียงใหม่และก็ชมรมกู้ภัยตังสูงประเทศไทย เตียวตีนเข้าป่าหลังวัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่เลิกเข้าไปประมาณแหมสักสองกิโลนะเจ้าเพื่อเข้าไปตรวจสอบศพป้อใจคนหนึ่งหลังจากมีชาวบ้านเปิ้นไปเซาะเหตุแล้วก็บะปะเหตุปะศพเหียหายจ้อยนะเจ้าเจ้าที่เปิ้นก็บอกว่าเบื้องต้นเนี่ยตายมาแล้วประมาณเจ็ดวันสภาพก็คือใส่ชุดเดินเทรลเจ้าเป็นเทรลก็คือเป็นชุดกีฬาเนี่ยคุณผู้ฟังเจ้าแต่ว่าเป็นชุดกีฬาที่แบบจะต้องแบบเดินเขาไต่เขาอ่ะอืมเป็นเตียวขายาวสีดำเสื้อแขนยาวสีเทาห่างจากจุดปะศพประมาณสักสิบเมตรมีเป้สีดำตกอยู่ในหั้นก็มีอุปกรณ์การเดินป่านะเจ้าและบ่มีหลักฐานบัตรประจำตัวแล้วก็บ่ปะโทรศัพท์มือถือขณะที่ชันสูตรพลิกศพก็มีอุปสรรคนะเจ้าเพราะว่ามีต่อมา อยู่กันเป็นหมู่เป็นจุมที่ร่างผู้เสียชีวิตเจ้าที่ก็เลยจะต้องใจทูบนะเจ้าใจเตียนแซ่นั้นไล่อยู่เมินนานกสอบเบื้องต้นก็มามีบาดแผลหรือว่าสาเหตุของการตายเนาะเจ้าหน้าที่ก็เลยนำร่างส่งแผนกนิติเวชโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่กันก่อนแล้วก็จะเคลื่อนย้ายร่างไปด้วยความทุกข์ยากลำบากเพราะว่าโอ้ยยังอุกยังสูงยังจิ้งยังลิงเจ้าคุณผู้ฟังทีนี้ป้อหลวงบ้านที่บ้านดอยสุเทพเปิ้นบอกว่าก่อนหน้าเนี่ย ปะศพเนาะ อ่าก่อนที่จะปะศพมาโหนไว้เป็นเจ้าก็ผิดปกติแล้วเจ้าก่อนหน้านี้ก็เคยมีเรื่องเกิดขึ้นเจอๆแต่ว่าล่าสุดเออมีคนไปป่าแต่เปิ้นไปซ่อเหตุแต่ป่าศพกันไปเนี่ยแหละเนาะเอาละ ก็คงจะต้องเกาะติดสถานการณ์กันต่อไปว่าจะอย่างไรกันแน่ส่วนสาเหตุของการเสียชีวิตตอนนี้เจ้าหน้าที่ยังระบุบ่ได้เตื้อนะเจ้าอ่า แต่ทีนี้ เปิ้นหุมกันเดินป่าแต่เปิ้นมีโรคหอบหืดเป็นโรคประจำตัวเออ เฮาบอกว่ามันจะเกิดเหตุอะไรอย่างขึ้นกันก่อด้วยโรคภัยไข้เจ็บก่ออย่างจะใดคงต้องแบบอยู่ที่การพิสูจน์กันแหมยกแหมรอบหนึ่งนะเจ้า เจ็ดโมงสี่สิบเก้านาที ไปกันที่ ความเมาเมาแล้วก็สู้ซ่าคุณว่าฟังเจ้าครองสติบ่ได้เนาะเอามีดไปฟันเปื้อนบ้านได้เจ็บหำเข้า จากการอำนวยการและสั่งการของพันตำรวจโทประภัสพงษ์แก้วรักมกสารวัตรสืบสวนสอบสวนสภ.ท่าตาฝั่งได้รับแจ้งว่ามีเหตุเยี่ยงกันคนมาฟังเจ้าโดยมีอาวุธมีดเนาะในบริเวณบ้านเจ้าแม่ถนนสายแม่เสรียงแม่สามแลบบ้านจอมกิติหมู่สิบสามตำบลแม่โยมอำเภอแม่เสรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนเจ้าพนักงานผู้ยับกุมลงพื้นที่ที่เกิดเหตุนะเจ้าและก็ได้ร่วมกันรวบตัวป้อใจวัยห้าสิบห้าปีอยู่บ้านหมู่ที่สิบสามตำบลแม่โยมอำเภอแม่เสรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนของกลางนี่ก็เป็นมีด มีดเอาหญ้าแน่นอนคนว่าฟังเจ้าเออหนึ่งเล่มอืมเปิ้นบอกว่าได้รับแจ้งว่ามีเหตุทำร้ายร่างกายกันนะเจ้าปรากฏว่าในที่เกิดเหตุก็คือนายคนเนี้ยมีอาการเมาเหล้าแล้วก็มีพฤติการที่กำลังจะหลบหนีเปิ้นก็เลยรวบตัวกันเอาไว้ก่อนเออ เจ้าบ้านมักจะฮ้องว่านายกวนเออเวลาเมาแล้วก็จะกวนคุณว่าฟังเจ้ากวนอะไรอย่างก็ว่ากันไปเนี่ยละเนาะอืมแต่นี้ก็เอาไปเอามีดไปฟันข้อมือผักซ้ายเจ้าบ้านเปิ้นตอนนี้ก็ส่งโรงยารักษาตัวแล้วเรียบร้อยโอ้แต่ละเลือดหาเลือดแห้มคุณผู้ฟังเจ้าแต่ก็อย่างขั้นว่าคงต้องเอาตัวไปดำเนินคดีหรือว่าอันก็เอาไปเอาไปทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดเพราะถ้าเกิดว่าเมาจัดหนักจะอี้นะจงเชื่อว่าอาจจะส่งผลต่อ ความจำแล้วก็การครองสติแล้วเจ้าพ่อบอกว่ากินมานักน้อยมอกใดแล้วเนี่ยละเนาะ เข้าสู่ในช่วงที่สองเจ้าจะว่าไปก็ช่วงนี้ก็เข้าภาษาอยู่แต่ เอาละขอบคุณสปาข่าวสารเจ้ายังคงมีรายละเอียดข่าวแหมปะเลอะปะเตอเลยนะเจ้าแล้วก็ตีละเอียดนักเลยนี้ไปแหมอันนี้จุ้งสรุปมาให้ฟังบดายเนาะคุณผู้ฟังเพราะฉะนั้นแล้วก็สามารถติดตามกันได้เลยเจ้ากับเว็บข่าวอันดับหนึ่งของภาคเหนือติดตามกู้ความเคลื่อนไหวสดใหม่ตึงวันกับเจียงใหม่นิวส์ขอบคุณโตโยต้าเจียงใหม่กันตัวเจ้าเก่งกากระบะกาเนี่ยเจ้ารถ เอส ยู วี ครอบครัวแบบ โฟร์ wheel drive กากาว่าจะเป็นรถรุ่นใดกาใครได้รุ่นใดไปถามไทยที่โตโยต้าเจียงใหม่เจ้าใกล้บ้านก็ได้ฟังเนอร์นะเจ้าสำนักงานใหญ่ถนนมหิดลบ้านก็จะไปสาขาสี่แยกซูเปอร์ไฮเวย์ก็ได้เนาะในเวียงเจียงใหม่มีสองตีและนอกเหนือจากนี้แล้วยังจะมีต่างอำเภออยู่ที่สันปะตองจอมตองฝางมีต่างจังหวัดที่จังหวัดละปูนนะเจ้าโตโยต้าเจียงใหม่พร้อมอยู่แหม่ๆคุณผู้ฟังกันพร้อมให้การบริการและก็พร้อมที่จะให้โปรโมชั่นดีๆกับรถใหม่ป้ายแดงกันตัวขอบคุณโตโยต้าเจียงใหม่นักๆเลยนะเจ้า เจ็ดโมงกับแหมห้าสิบสองนาทีนะเจ้าห้องข่าวสมาคมวันนี้มีอะหยังครึกครื้นก็ไปตั้ง พี เค Radio อำเภอพานจังหวัดเจียงไฮ้ชัดเจนเนอร์น้องจงจ้าวันนี้ตักจ้าไปหน่อยบ่เป็นอย่างเจ้าฝนฟ้าอากาศวันนี้บดบดมืดมืดเนาะแต่ว่าลมพัดเย็นๆเหมือนว่าอากาศจะปิดโอ้ยปี้แต่ตังเพนะปุ๊บโทษแดดแซ่แลแม่เป็นเจ้าเป็นนายเตอะนะเจ้าอ่ะเพราะฉะนั้นแล้วก็เกาะติดสถานการณ์สภาพอากาศกันไปตัวกันแล้วกันเนอด้วยความห่วงใยแบบนักๆเลยนะเจ้าอ้าวละ ถ้ามามีอะหยังแจ้งเอิญเนาะ เฮาก็ไปยังช่วงเวลาของข่าวแหมยกแหมรอบหนึ่งนะเจ้า จังหวัดเจียงไฮ้มีการคิกออฟเรื่องราวของลำไยบินได้เจ้าแก้ปัญหาลำไยล้นตลาดกันเนาะ ห้องประชุม ที่ท่าอากาศยานนานาชาติแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเจียงไฮ้นายประเสริฐจิตพลีชีพรองผู้ว่าราชการจังหวัดเจียงไฮ้เป็นประธานแถลงข่าวนะจ๊ะในความร่วมมือช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกลำไยจังหวัดเจียงไฮ้ในกิจกรรมเชื่อมโยงลำไยบรรทุกใต้ท้องเครื่องบินโดยสารกับลำไยบินได้เปิ้นฝากไปกันกับเครื่องบินนะฮะจากเจียงไฮ้กำเดียวนะเจ้าก็ไปถึงภูเก็ตกันแล้วเนี่ยเนาะโดยสำนักงานพาณิชย์จังหวัดเจียงไฮ้เปิ้นบอกว่าเปิ้นร่วมกันกับท่าอากาศยานนานาชาติแม่ฟ้าหลวงแล้วก็สายการบินไทยเวียดเจ็ตเนาะเจ้าหอการค้าจังหวัดเจียงไฮ้หอการค้าจังหวัดภูเก็ตเนาะดำเนินการ กระจายผลผลิตลำไยแบบคุณภาพคัดเกรดเนาะ บรรจุใส่สาสาละห้ากิโลนะเจ้าขนส่งผ่านสายการบินเชื่อมโยงกันกับลำไยใต้ต๊องเครื่องบินโดยสารลำไยบินได้จังหวัดเชียงรายส่งถึงผู้บริโภคพ่อแม่พี่น้องประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยวแบบภูเก็ตแบบโดยตรงกันเลยจากเชียงรายเด็ดวันนี้หักวันนี้ใส่แค่วันนี้โยงโยะไปเลยแล้วฟังเจ้าได้กินกันแบบสดๆกันเลยเนี่ยเนาะอันนี้ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีที่ช่วยกันนะเจ้าเหมือนที่จุ้งบอกอะเนาะตั้งแต่เปิ้นบะหมี่ต้นลำไยเหมือนบ้านเฮานะเจ้าแต่แต่ว่ามีก็จะบัลลัมเหมือนบ้านเฮานั่นแหละเออเพราะฉะนั้นก็เลยจะต้องเอาในพิกัดพื้นที่นะเนาะไปให้เปิ้นได้ได้กินกันแล้วก็เป็นการอุดหนุนซึ่งกันและกันนะคุณผู้ฟังเนาะ เปิดหมู่บ้านแพมบกเจ้าแหล่งท่องเที่ยวยั่งยืนอ่าแต่วันนี้หมู่บ้านแพมบกหมู่หกตำบลทุ่งยาวอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนสำนักงานเกษตรจังหวัดผนึกกำลังกันกับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกสเจ้าจัดงานเปิดฤดูกาลท่องเที่ยวเชิงเกษตรบ้านแพมบกอย่างยิ่งใหญ่ดึงวิถีวัฒนธรรมภูมิปัญญาปัญญาท้องถิ่นและก็ต้นทุนธรรมชาตินะเจ้ามาเป็นเอ่อเปิ้นฮ้องว่าอย่างเป็นจุดหมายกันท่องเที่ยวใหม่มุดหมายใหม่ของจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะเจ้าโดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานเนาะโอ้ยมีเข้าร่วมผู้เข้าร่วมงานเป็นร้อยคนเลยเจ้าบอกว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวตึงไทยตึงต่างชาติเนาะเจ้าหน้าที่ภาครัฐผู้นำชุมชนและเกษตรกรในพื้นที่วัตถุประสงค์หลักๆเลยก็คือเพื่อจะส่งเสริมนะเจ้ารายได้ให้กับชุมชนผ่านกิจกรรมการท่องเที่ยวเชิงเกษตรที่เข้มแข็งกู้กันกับการอนุรักษ์วัฒนธรรมเจ้าไทยใหญ่กันตัวสุดยอดยกนิ้วเลยนะเจ้า ห้านาทีส่งท้าย กรมอุตุนิยมวิทยาเจ้าป้นจัดอบรมสร้างเครือข่ายด้านอุตุนิยมวิทยาและแผ่นดินไหวที่จังหวัดเชียงใหม่ตัวเนอะแต่ว่านี้ที่ห้องประชุมเทศบาลตำบลสันทรายหลวงอำเภอสันทรายเจ้ารองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นายศิวกรบัวป้องเปิ้นเป็นประธานเปิดโครงการสร้างเครือข่ายด้านอุตุนิยมวิทยาและก็แผ่นดินไหวประจำปีนี้กันเลยนะเจ้าจัดเพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจสร้างเครือข่ายความร่วมไม้ร่วมมือในการเตรียมความพร้อมรับมือภัยธรรมชาติด้านอุตุนิยมวิทยาแล้วก็แผ่นดินไหวให้กันกับชุมชนในพื้นที่เสี่ยงภัยนะเจ้าและแน่นอนว่าเปิ้นได้เน้นย้ำถึงการเตรียมความพร้อมในการรับมือสาธารณภัยนะเจ้าแล้วก็ภัยแผ่นดินไหวเมื่อก่อนยำน้อยจุ้งก็บ่เคยรู้จักก็หาว่ามีนะบัดเดี๋ยวนี้ก็ยำน้อยบัดเดี๋ยวฮู้คิงว่ามันแผ่นดินไหวอย่างไรแต่ตอนใหญ่บอกโอ้แผ่นดินไหวแบบนักหนาปาป้านกันแต่แน่นอนเจ้าภาคเหนือเนี่ยมันมีถึงเก้าหอยเลื่อนเนาะและก็เนี่ยคือภาคเหนือก็จะมีความเสี่ยงโดยเฉพาะยิ่งเชียงใหม่เป็นเมืองใหญ่แล้วก็มีหอยเลื่อนในเจ้าปะปาดอยู่นักหนาปาป้านโดยเฉพาะยิ่งหอยเลื่อนแม่ทาซึ่งมีโอกาสเกิดแผ่นดินไหวนี่แบบขนาดเจ็ดเลยนะเจ้าจะแมกนิจูดก็จะว่าริกเตอร์ก็คงจะต้องติดตามกันแหมกำแหมยกแหมรอบนะเพราะฉะนั้นก็เลยจะต้องมีหน่วยงานต่างๆแล้วก็ภาคีเครือข่ายต่างๆเข้ามาช่วยเหลือกันกรณีนะที่จะเกิดเหตุดังกล่าวขึ้นนะเจ้าเอาละ แฮมซี่นาทีส่งตายและก็ข่าวจุงเลี่ยมแลดละโอ้เอ้ยเป็นเตื้อแรกเนาะคุณผู้ฟังเจ้ากูเตื้อนี่แฮมประมาณเจ็ดข่าวกับสองนาทีนะ <laughs> วันนี้มีเวลาเอิดเอิงนะเจ้าขอบคุณเจ้า พี เค Radio อำเภอพานจังหวัดเชียงรายติดต่อดีเจแสงลาดด่วนๆนะฮะห้ามสัญญาณชัดเจนสำหรับท่านใดที่ต้องการบอกกล่าวประชาสัมพันธ์แจ้งเอิ้นนะเจ้ากับ พี เค Radio จังหวัดเชียงราย ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด เก้า เจ็ด สาม เจ็ด เก้า นะเจ้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด เก้า เจ็ด สาม เจ็ด เก้า เนอะขอบคุณเจ้าสำหรับการอยู่เป็นกู้เป็นกิมกันเนาะเดี๋ยวสีท่าจะได้ฟังเพลงนี้แบบเต็มๆวันพวกมาใหม่นะเจ้าบ่มีการไลฟ์นะคุณผู้ฟังแต่หน้าปัดวิทยุยังแม่นแล่นหน้าตึงวันและจงนี่นะ <laughs> ขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการผู้อำนวยการสถานีห่วมลิงก์สัญญาณผู้ใหญ่ใจดีสนับสนุนแบบเน้นๆและคุณผู้ฟังทุกท่านที่อยู่เป็นกู้เป็นกิมจุ้งจามาโดยตลอดนะเจ้าพี่เจี๊ยบณัฐฤทัยทวีฤทธิ์กุลจุ้งจาปุชยาพร้อมน้องทีมงานร่ำลาสวัสดีเจ้า
หยุดเอาหยุดแล้วตั้งสติ ตั้งสติ คิดเอาคิดว่าจำเป็นไหม จำเป็นไหม